มาเผาผลาญไขมันหน้าท้องด้วยวิธีการทำ body wrap แบบ DIY กันค่ะ ซึ่งเป็นตัวช่วยในการลดน้ำหนักให้หุ่นเรากลับมากระชับเร็วขึ้น สำหรับคนที่มีหน้าท้องย้วย กินอะไรไปก็ท้องป่องง่าย ลงพุง หรือมีอาการบวมน้ำ เกิดไขมันสะสมที่หน้าท้อง พอจะเริ่มลดน้ำหนักบริเวณพุงก็จะลดออกยากที่สุด วิธีนี้เป็นตัวช่วยที่นิยมในการทำให้ลดพุงได้ไวขึ้น แต่ต้องทำควบคู่กับการออกกำลังกายและการควบคุมอาหาร เตรียมส่วนผสมดังนี้ โลชั่นทาตัว ปริมาณตามต้องการ ขิงผง1ซอง หรือจะเป็นขิงสดที่ขูดออกมาเรียบร้อยแล้ว คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน สำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นออกกำลังกาย และหนักใจกับพุงที่เป็นห่วงยางรอบเอว เรามาหาตัวช่วยในการเร่งเบิร์นเผาผลาญไขมันบริเวณนี้มากขึ้น ก็คือการพันแรปด้วยโลชั่นขิงที่เราทำเตรียมไว้ นำโลชั่นขิงที่เราทำเตรียมไว้มาทาบริเวณไขมันส่วนเกินรอบหน้าท้องให้ทั่ว ทำการนวดวนๆ เพื่อให้โลชั่นซึมเข้าผิวได้ดีขึ้น ขิงมีประโยชน์จะช่วยเพิ่มการทำงานของระบบเผาผลาญในร่างกาย ทำให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้มากขึ้นกว่าปกติ หลังจากนั้นนำแรปถนอมอาหารมาพันรอบเอวให้แน่น เมื่อพันเรียบร้อยแล้วเราสามารถนำผ้ารัดเอวมาปิดทับอีกรอบและนอนตลอดทั้งคืนอย่างน้อย 6 ชั่วโมง หรือจะพันแรปนี้ไปวิ่งและเดินออกกำลังกายตอนเช้าเพื่อเร่งการเผาผลาญมากขึ้น เมื่อนำแรปออกจากพุง พุงที่เคยป่องก็จะดูกระชับมากขึ้นและเกิดความร้อนบริเวณนี้มากขึ้นอีกด้วยแต่จำไว้ว่าเป็นแค่ชั่วคราว และวิธีนี้เป็นแค่ตัวช่วยเท่านั้น เราควรออกกำลังกายและควบคุมอาหารไปด้วย เพื่อให้การลดน้ำหนักได้ผลที่เร็วขึ้น กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ